Jody's been arrested.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เทยุทธนะครับวันนี้จะมารีวิวสินค้านะครับ เป็นของตกแต่ง รุ่น KR Serpico Victor นะครับ เป็นฝาถังน้ำมัน นะครับเป็นฝาถังน้ำมันแต่ง นะครับ งานตัวนี้เป็นงาน CNC นะครับเป็นงาน CNC สีดำ ส้มนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ชุดนี้เป็นฝาถัง ใช้ทดแทนของเดิมได้เลยนะครับที่เป็นรุ่นฝาแบนนะครับตรงรุ่น KR Victor Serpico นะครับ ผิวเนื้องานนี่สวยเลยนะครับ ผิวเนื้องานสวยเป็น CNC นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีรอยเล็กน้อยนะครับก็เป็นคราบอโนไดซ์นะครับตัวนี้ ก็ ถือว่าเนื้องานนี้ ละเอียดเนียนเลยนะครับตรงนี้ไม่คมไม่บาดมือเลยนะครับตรงนี้ก็เช่นกัน นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับวิธีการนะครับ จะเปิดฝาถังตัวนี้มันหมุนได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดี กดลงไปนิดนึง แล้วก็หมุน แล้วก็ยกขึ้นนะครับ ประมาณนี้เพราะตรงนี้มันสามารถกดได้ นะครับเขาดีไซน์มาเพื่อให้กด นี่ครับเขาดีไซน์มาเพื่อให้กดนะครับข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับตัวนี้จะมี O-ring นะครับมี O-ring ป้องกันน้ำมันรั่วออกนะครับป้องกันน้ำมันรั่วออกตรงนี้ก็จะมีเช่นกันนะครับ ประมาณนี้ ตัวฝานี่เนียนสวยเลยนะครับดูจากเนื้องานได้เลยนะครับเนียนสวย เนียนสวยมาก ถือว่าเป็นฝาถังที่ น่าหาซื้อมาใส่นะครับตอนนี้ก็จะมีอยู่หลายๆรุ่นนะครับแต่ว่าตัวนี้ที่หยิบมาก็จะเป็นของ KR Victor Serpico ที่เป็นรุ่นฝาแบนนะครับ ก็ประมาณนี้เวลาใส่ประกอบกลับนะครับก็ ใส่เข้าไปนะครับกดนิดนึง ถามว่าทำไมต้องกดนะครับตัวเนี้ยเวลามันบิดอ่ะมันจะมาชนตรงนี้นะครับถ้าเรากด มันก็จะข้ามร่องขึ้นมานะครับ มันก็จะข้ามร่องขึ้นมา ปุ๊บแล้วเราก็ปล่อยนะครับมันก็จะเข้าล็อกพอดี นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ เดี๋ยวผม ให้ดูปัญหาของมันด้วยไปเลยนะครับไม่ใช่ว่ามันจะดีมันจะเนียนแล้วมันจะไม่มีข้อเสียนะครับตัวเนี้ย ที่เพื่อนๆซื้อไปแล้วประสบปัญหานะครับก็คือ น้ำมันไหลไม่ลงนะครับข้างในถังเป็นสุญญากาศ ข้างในถังเป็นสุญญากาศเพราะว่าฝาตัวเนี้ยเขาไม่ดีไซน์มาเพื่อให้มันเกิดการหายใจ ไม่ให้เกิดการหายใจในถังนะครับ ประสบเจอนะครับก็คือ เวลาเราขี่ไปสักพักหนึ่งน้ำมันมีการเขย่านะครับในถังจะเกิดลมขึ้นมา เกิดมีแรงดันนะครับทำให้น้ำมันนั้นไหลได้ดีขึ้นนะครับเขาดีไซน์มาแบบนั้น พอมันเขย่าแล้วมันเกิดลมเนี่ยในถังอ่ะ มันจะเกิดเป็นแรงดันภายในนะครับทำให้น้ำมันนั้นไหลแรงมากนะครับถ้าในถังมันเกิดแรงดันภายในแล้วครับถามว่ามันจะเกิดได้ไงของพวกนี้ต้องใส่ครบนะครับต้องใส่ซีลครบทั้งหมด นะครับปิดฝา แล้วเขย่าถังมันจะเกิดแรงดันภายในนะครับ แต่ว่า สิ่งที่เจอกันก็คือ มันไม่เกิดแรงดันพอมันไม่เกิดแรงดันคราวนี้น้ำมันมันกลายเป็นสุญญากาศนะครับน้ำมันไม่ลง แต่มันก็มีวิธีแก้ก็คือ ฝาตัวนี้เป็นฝาของผมนะครับผมได้ทำการแก้แล้ว ผมบิดออกก่อน หน้าตาก็จะเหมือนกันตรงนี้ก็จะเหมือนกัน เหมือนกันทุกอย่างนะครับแต่ถามว่าแก้ตรงไหนแก้ด้านล่างครับ แก้ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ แก้ตรงนี้ครับ จุดนี้ นะครับ2จุด ถามว่าแก้ยังไง นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมเอาโอลิงมาวางก่อน ปกติแล้วตรงนี้โอลิงวางมันจะปิดรูทั้งหมดนะครับ ปิดรูทั้งหมด แต่คราวนี้ ตรงนี้มันจะเหลือร่องเห็นไหมครับว่าตรงนี้มันจะเหลือร่อง มันจะเป็นร่อง เห็นไหมครับว่า มันเป็นร่องทะลุมองเห็นออกฝั่งนู้นได้ตรงนี้นะครับให้มันหายใจได้ นะครับทำให้มันหายใจได้มันก็จะเกิดไม่เกิดปัญหา ถังเป็นแวคกัมนะครับ หรือเป็นสุญญากาศภายในนั่นเองถามว่าตรงนี้ทำไง ก็ตะไบนะครับตะไบสามเหลี่ยมนะครับตะไบลงไป ตะไบลงไปนิดเดียวครับลงไปประมาณสัก มิลครึ่งถึง2มิลแล้วแต่นะครับเห็นไหมมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมผมใช้ตะไบสามเหลี่ยม นะครับ พอเวลาเราใส่โอลิงเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็จะกดลงมานิดนึงมันก็จะเหลือรูหายใจอยู่ประมาณสัก1มิลนะครับแค่นี้ก็หายใจได้แล้วครับสองข้างก็รวมกันเป็น2มิลนะครับ ทำอย่างเงี้ยน้ำมันไม่กระชอกออกนะครับถึงกระชอกออกก็น้อยมากนะครับน้อยมาก ไม่ทำให้ถังเราสกปรกไอตัวถังนั้นเป็นคราบน้ำมันนะครับ แล้วก็น้ำไม่สามารถซึมเข้าได้นะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันสูงนะครับตัวคอถังมันขึ้นมาสูง ถ้าน้ำมันจะเข้าได้ก็คือรูระบายน้ำของเรานั้นนะไม่ดีแล้วนะครับต้องเอาลมเป่าหรือไล่ขี้ตะกันตรงนั้นออกซะ แต่ถ้าตรงนั้นอ่ะ มันสะอาดนะครับยังไงน้ำก็ไม่เข้าตรงนี้นะครับถ้าทำเนี้ยยังไงน้ำก็ไม่เข้าแบบนี้ไม่เข้ารูนี้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ วิธีการแก้ถ้าซื้อจากผมนะครับอยากจะให้ผมแต่งให้ก็บอกได้นะครับ request ได้ว่าอยากจะให้แต่งให้หน่อยตะไบสามเหลี่ยมตะไบให้หน่อยนะครับผมก็จะจัดการให้ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้การรีวิวฝาถัง แต่งของ KR Victor Swico นะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ธีรยุทธ์ด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
YouTube ธีรยุทธ์มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ในเพจ Facebook อัพคลิปใหม่ๆลงนะครับ และกิจกรรมต่างๆ พูดคุยสนทนาในเพจ Facebook ได้เลยนะครับ อย่าลืมมากดไลค์กันเยอะๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับ